พี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ พ้อแล้ว พ้อแล้ว เห็ดเผิ่งขม เอา มีแต่ดอกงามๆ เนาะ เห็ดเผิ่งเขาบ่พ้อก็พ้อเห็ดเผิ่งขม เอาเห็ดเผิ่งขมนี่ละก่อน พ้ออันไหนก็เอาอันนั้น เอาไปแกงใส่หน่อไม้ ไปต้มออก งามคัก สวย
ๆ มันเห็นม่วง ป๊าด พี่น้อง ดอกนี่
พุ่น ดอกงามคัก
สวย ตะปุดอยู่
เออ แต่ขาอวบๆ ขาใหญ่ๆ ตัดขาก่อนจ้า อุ้มเดียวได้เคิ่งกะต่าแล้ว หาต่ออีกค่ะ เก็บเห็ดอยู่บ้านนาหว้า นครพนม อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม นี่อีกดอกหนึ่ง เอาอันไปแกงใส่อันหน่อไม้ก็แซ่บเด้ เห็ดเผิ่งขม เอาไปก้อยก็แซ่บ เออ ก็หลายอยู่นี่แหละเนาะ มื้อวานไปเก็บเห็ดเผาะอยู่ภูพาน ฮอดก็บ่ได้พอดอก มื้อนี้เปลี่ยนโปร มาเก็บเห็ดอยู่บ้านนาหว้าดีกว่า พ้ออีกแล้วจ้า นี่ สามดอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนกำลังสิตกอีกแล้วจ้ะ ฝนกำลังสิย้อยลงมาอีกแล้ว มื้อคืนนี่ตกหมดคืนเลย บ้านพี่น้องตกบ่นอ เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพ้อแล้ว เห็ดที่แซ่บที่สุด อร่อยที่สุด นี่จ้า เห็ดเผิ่งเขา เห็ด นี่ เป็นเห็ดเผิ่งที่แซ่บ แซ่บที่สุด แล้วก็แพงพร้อมค่ะ เขาเจ้าขายกิโลละ 400-500 พุ้นเด้ แซ่บ มักกิน ก็มีหน่อยแท้เนาะ กล้องบ่โฟกัส เออ อ่ะ เคลียร์ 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 เคลียร์
เดี๋ยวแค่นี้ก็แค่นี้ก็ไปกินเลย ตอนนี้คิดกันก็ดี ครบสิออกอีกอะ
กำลังออกเนาะ เพิ่งออก เอา หลงไม้กันละบัดนี้ <laughs> ดอกงามคัก
บ่เนาะ
บ่ เบิ่ง ว่าจะเกิด ดอกน้อยๆ หนึ่งจ้า โอ้ มื้ออื่นเป็นตาออกหลายเด้อนี่ มื้ออื่นจังมาใหม่ เก็บไปก่อน พี่น้องเบิ่งเห็ดมาเกิดอยู่ในหลุม อึบ เหลือแต่ดอกมัน แม่น มันบานเหรอ
มันบอกไง มันออกแล้ว
เอาตัดขา โอ้ เห็ดเผิ่งคามตัวนี้ อันดอกนี่
อ่ะ ดอกงามอยู่เฮ้ย
ก็มีดอกเดียว เกิดเป็นหมู่เด้อ เห็ดเผิ่งคาม ดอกงามอยู่ เห็ดเผิ่งขม แม่นบ่
แม่นอยู่ ลิบไปใต้อยู่ มันเป็นลิบอยู่ใต้พุ้น
เออ มันคาขอน
เออ เขาเสียจะได้
มันคาตอไม้